กับการรับบทแม่นาคในเวอร์ชั่น 2021 ค่ะ จริงๆอะอย่างที่เมื่อกี้พี่ราเมศบอกว่ามันก็มีตั้งแต่มีภาพออกมา มีข่าวว่าขวัญจะรับเนี่ยความเหมาะสมหลายคนก็เป็นดราม่าไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ ก็คือจริงๆความชอบของคนมันก็มีทั้งสองอย่างอะเนาะเพียงแต่ว่าขวัญเราเป็นนักแสดงอะค่ะเราก็พยายามทำ
กลางก็ได้ค่ะ ค่ะ
part ในส่วนของนักแสดงให้เต็มที่
อืม
แล้วก็ สิ่งที่ขวัญจะต้องยึดมั่นแล้วก็ต้องกังวลก็คือในเมื่อเราทำหน้าที่ตรงนี้แล้วเนี่ย ขวัญก็จะต้องทำอย่างอื่นมากกว่าเป็นนักแสดงมากกว่าการอ่านบทก็คือขวัญก็ต้องเคารพตัวละครจริงๆที่มันมีอยู่ในชีวิตจริงแล้วก็เป็นแรงพลังศรัทธาของคนไทยด้วยแล้วรวมกระทั่งตัวเราที่เป็นคนศรัทธาในเรื่องความรักตรงนี้อย่างเงี้ย
อืม
เรารู้ว่ามันมีคุณค่าแล้วก็มันอยู่ในความทรงจำของเรามานานตั้งแต่เราจำความได้อะค่ะเพราะฉะนั้นวันหนึ่งที่เราได้โอกาสในการถ่ายทอดตรงนี้มันก็ถือว่า
ค่ะ
เขาเรียกว่าอะไรอ่ะอีกขั้นหนึ่งของการเป็นนักแสดงที่เราจะต้องพัฒนาตัวเองต่อไป
กับหลายคนที่แบบติดเราในแบบลุคฝรั่งอะไรอย่างเงี้ยค่ะ หลายคนก็แบบเป็นแม่นาคแบบบาร์บี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะก็ร่างกายของขวัญเราก็ไม่สามารถแบบเปลี่ยนแปลงได้อะเนาะแต่สิ่งเดียวที่เราสามารถเปลี่ยนแปลงได้ก็คือ
อืม
inner หรือว่าการแสดงของเราอะไรอย่างเงี้ยยังไงก็ขวัญก็พยายามจะทำ
อืม
part ย่านาคใน part ของขวัญเนี่ยให้ดีที่สุดแล้วก็ขวัญทำโดยการที่ขวัญเคารพบทหรือเคารพในสิ่งที่ขวัญได้มา
ค่ะ ค่ะ
ขวัญไม่ได้เอาตัวของเราไปเปรียบเทียบกับอดีตหรือไปเปรียบเทียบอะไรกับใครเพราะว่าขวัญก็อยากให้ผลงานเก่าๆเนี่ยอยู่ในความทรงจำของทุกคนเหมือนเดิมเพียงแต่ว่าเอานำผลงานของ part ของเราทีมงานของเราณปัจจุบันเนี่ยเพิ่มเข้าไปเป็นส่วนหนึ่งในความทรงจำด้วย
ค่ะ
เราไม่จำเป็นต้องมานั่งเปรียบเทียบใครหรือลบความทรงจำใครมันทำแบบนี้ขวัญว่ามันสวยงามมากกว่า
ขวัญได้ดูคอมเมนต์ไหมตอนที่แบบว่าคนพอมีการเปิดตัวโปสเตอร์อะไรอย่างเงี้ย
คือคำว่าอุษามณีมันก็จะมีคอมเมนต์ต่างๆนานามาก็ทำให้คนได้บันเทิงกัน
เออ
เราก็เขาเรียกว่าอะไรเราเอาสิ่งที่มันงดงามมาทำให้ อะไรให้มัน strong ขึ้นดีกว่าให้มันมีผลอะไรที่มันดีขึ้นเราแบบ สิ่งที่คนเขารอชมเราก็มีสิ่งที่เขารอคอยเราห่างหายไปจากวงการไปทำ business ทำธุรกิจมาก็มี
ค่ะ
มันก็เป็นพลังในชีวิตขวัญมากขึ้น
ค่ะตัวเรากดดันไหมเพราะว่าหลายๆเวอร์ชันนะเขาก็ทำมาดีมากแล้วพอมาถึงเวอร์ชันเราอะไรอย่างเงี้ย
ขวัญไม่กดดันนะคะถ้าเกิดว่า ทุกอาชีพอะค่ะถ้าเราทำงานอยู่ภายใต้ความกดดันอะเราก็จะไม่มีความสุขกับการที่ว่าเราลืมตาตื่นมาไปทำงาน
ครับ
นักแสดงเนี่ยทำงานตื่นตั้งแต่ตี 5กว่าจะกลับบ้านก็5 ทุ่มแล้วเลิกกอง4 ทุ่มถ้าขวัญทำงานภายใต้ความกดดันอย่างนั้นน่ะขวัญก็ไม่ไหวขวัญบอกเลยแต่ว่าขวัญจะทำให้ดีที่สุดใน part ของเรา
ค่ะ
แต่ ดีที่สุดของขวัญเนี่ยจะถูกใจใครหรือเปล่าหรือจะไม่ถูกใจใครหรือจะถูกใจใครอันเนี้ยขวัญก็ไม่สามารถไปชี้นำได้แต่ขวัญก็จะทำหน้าที่เราให้ดีที่สุด
ค่ะ ที่แล้วที่จับตาก็คือเป็นเหมือนเป็นผลงานแรกหลังจากที่เป็นอิสระอีกครั้งด้วยค่ะ
ค่ะค่ะ
กับเรื่องสัญญาที่ผ่านมาเป็นไงบ้างคะ
ค่ะ ก็อย่างที่บอกอะนะคะว่า ไม่ว่าวิกฤตอะไรก็แล้วแต่ขวัญก็ยังคงยึดมั่นในหน้าที่ของเราถูกไหมเราถึงจะก้าวไปไหนไม่ได้เราก็ต้องคงในความที่ตัวอักษรหรือในสัญญากำหนดเอาไว้พอในวันที่สัญญามันสิ้นสุดลงเราก็ก้าวมาเป็นนักแสดงอิสระเหมือนเดิม
เดี๋ยวย้อนกลับไปแป๊บนึงพี่ติเขาอยากได้เรื่องอาถรรพ์แม่นาคอ่ะแบบ
ค่ะ
เรากลัวไหม
จริงเธอเชื่อหรือว่าอะไรก่อนนิดนึง
คือตอนแรกๆเนี่ยเราก็กลัวนะ ตอนเด็กๆแต่พอเราโตขึ้นมาเราได้เรียนรู้เกี่ยวกับประวัติหรือความเป็นมาคือขวัญว่า ย่านาคคือ ขวัญว่าทุกคนถ้ามีความรักเหมือนย่านาคอะ ก็ต้องมีแรงผลักดัน คลับคล้ายกับท่านเหมือนกันถูกไหมไม่มีใครอยากโดนรังแกตลอดเวลาวันหนึ่งถ้าเราโดนรังแกมากๆเราก็ต้องมาปกป้องสิ่งที่ตัวเรารัก
ค่ะ ค่ะ
เป็นเรื่องปกติ
อย่างเมื่อกี้ไปไหว้พวงมาลัยไปวางได้มีขออะไรไหม
ขวัญขอตั้งแต่เมื่อวานแล้วค่ะแต่ว่ามันเป็นสิ่งที่เรา มันเกินเอื้อมถึงอ่ะ เราก็ทำได้ดีที่สุดก็คือเราพยายามถูกไหมเพราะเราก็ไม่สามารถรับรู้ว่าท่านทราบหรือไม่ทราบอะไรอย่างเงี้ยไม่มีการเซ็นมาว่าโอเครับทราบแล้วมันไม่มีถูกป่ะคือมันอยู่ที่จิต
สัมผัสได้ไหมสัมผัสได้ไหม
ไม่รู้เหมือนกันนะคะ บอกย่านาว่าถ้าย่านาอยากสื่อให้มาสื่อกับคุณพ่อแล้วให้พ่อมาบอกเลย
กลัว ไม่อยากเจอด้วยตัวเอง แสดงว่าขวัญก็มีกลัวๆอาถรรพ์บ้างหมายถึงว่ากลัวแบบ
คือเราไม่ได้กลัวอาถรรพ์นะคะคือ คนเรามันต้องมีสองสติอะเนาะคือ คนเราก็แต่ผีไม่น่ากลัวเท่าคนคนน่ากลัวกว่าผีแน่นอนตอนนี้พอเราโตมาแล้วเราจะรู้แบบนี้
เออ เอาพอวันนี้เป็นนักแสดงอิสระแล้วชีวิตมันเปลี่ยนไปเยอะไหม
ไม่เปลี่ยนค่ะก็เหมือนเดิม เพราะว่าอย่างในวงการเนี่ยเราก็จะมี ทีมงานคนเดิมๆไปเจอคนเดิมๆมันแปรเปลี่ยนก็คือตรงโลโก้หน้าจอแค่นั้นเอง แล้วก็อย่างที่ผ่านมาที่ขวัญบอกว่าเราก็มาทำ business ของเราทำเครื่องสำอางวางไทม์ไลน์ในการออก product ผิวหนังแพ้ง่ายอะไรอย่างเงี้ยค่ะวาง
อืม
เรื่องเกี่ยวกับแม่บ้านทำความสะอาดเพราะว่าอย่างตอนปัจจุบันโควิดเนี่ยเราไม่มีรายรับอย่างอื่นเลยถูกไหมคะเราก็จะมีรายรับด้านเนี้ยก็คือด้านเกี่ยวกับทำความสะอาดแม่บ้านแล้วก็เครื่องสำอางของเรา
ครับตอนนี้
แต่ก่อนเป็นอิสระมันก็มีดราม่า
เหมือนจะจบกันไม่สวยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เออตรงนี้ขวัญอยากจะชี้แจงยังไงบ้างเพราะบางคนก็อาจจะได้รับข้อมูลผิดไป
ค่ะ ก็ โอเครักทุกคน
ไม่ต้องมองฉัน
ไม่ใช่
จบรักทุกคนค่ะ
เออ
รักทุกกล้องเลย
เออวันนี้แฮชแท็กขวัญรักทุกคนว่ะ
รักโลกและรักทุกคน
ผ่านแล้วมัน
เออเออ
ค่ะลงตัวค่ะ
ได้
แต่
ในแบบตามที่เราเรียกร้องแบบที่
ได้ครบตามเต็มจำนวนตามปกติค่ะ
ก็คือมีการจ่ายเงินที่ค้างอยู่ทั้งหมดแล้วหรือยังไง
ใช่ค่ะ
หลังจากวันนั้นที่มันเป็นข่าวเราได้ไปคุยกับทางฝั่งนั้นไหมครับผม
แต่
ก็คุยกันหลายรอบค่ะจนกระทั่งผู้ใหญ่เขาก็เมตตาเราแล้วก็เข้าใจเราเพราะว่าอย่างตัวเราอะเราทำงานคนเดียวถูกไหมคะอาชีพหลักรายได้หลักของขวัญเนี่ยมันก็คือนักแสดงพอเราไปเซ็นสัญญาแล้วที่ช่องไม่มีงานเราก็ขาดรายได้หลักไปอะไรอย่างเงี้ยเขาก็เอื้อเฟื้อคือเมตตาเราทำตามสัญญาครบตามจำนวนมีอะไรอย่างเงี้ยเรียบร้อย
ค่ะ คือจริงๆถ้าเราคิดไหมว่าถ้าเราแบบไม่ออกมาให้สัมภาษณ์อะไรเงี้ยอาจจะแบบไม่ได้ คืนทั้งหมดหรืออะไรอย่างเงี้ยอาจจะล่าช้าไปอีกหรืออะไรอย่าง
ล่าช้าไป
คืออดีตไม่เป็นไรค่ะแต่ว่าปัจจุบันสำคัญที่สุด
เงี้ย อืม
ก็แสดงว่าได้ครบเรียบร้อยแล้ว
ได้ครบค่ะ
อืม
แต่มันเหมือนกับว่าแบบมันกลายเป็นแบบ
ยังอีกเคลียร์อีก
<laughs> เหมือนขวัญแบบมีปัญหากับผู้ใหญ่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ไม่มีจะมีปัญหาเพราะพี่นี่แหละ
<laughs>
แรง <laughs> เออคือทุกอย่างก็คือจบลงด้วยดี
ค่ะจบลงได้ดีค่ะ
แล้วต่อไปนี้เราวางแผนไหมว่าจะเซ็นสัญญากับช่องอื่นต่อหรือว่าเข็ดเลยก็คืออยากเป็นอิสระ
จริงๆเราไม่ได้เข็ดนะคะเพียงแต่ว่าเราทุกคนน่ะไม่ใช่เฉพาะขวัญหรอกเราก็ต้องเรียนรู้ว่าเราต้องใช้ชีวิตให้ความเสี่ยงมันน้อยที่สุดถูกไหมสถานการณ์ตอนนี้อย่างย้อนไปเมื่อปีที่แล้วเราก็ไม่ทราบว่าอยู่ดีๆทุกคนจะตกงาน
อืม
บริษัทจะปิดถูกไหมอย่างบริษัท global อย่างเงี้ยเขายังล้มพับเลยเพราะฉะนั้นตัวเราเราก็ต้องเรียนรู้อะไรหลายอย่างแล้วก็มาพัฒนาตัวเรา
ครับแล้วงานติดต่อมาเยอะไหมงานละครอะไรอย่างเงี้ย
แล้ว
ติดต่อมาเยอะค่ะตอนนี้ก็ให้กลับให้คุณแม่ดูแลเหมือนเดิมเพราะว่าดีที่สุดแล้วไม่งั้นขวัญรับโทรศัพท์ไม่ไหวปวดหัว
แสดงว่าเรื่องสัญญาที่กับที่อื่นที่ไหนใดๆก็คือเรายังไม่ได้คิดถึงตรงนี้
ก็มีอ๋อคือที่อื่นเราก็เป็นนักแสดง
เลย หลังจากนี้
ก็เราเขาเรียกว่าอะไรที่ผ่านมาอย่างเงี้ยค่ะแม้แต่กระทั่งตอนติดสัญญาผู้ใหญ่หลายๆท่านก็ยังแบบเมตตาขวัญยังเอางานมาให้ยังคิดถึงเรายังอยากร่วมงานกับเราอะไรอย่างเงี้ยคุณแม่ขวัญก็ยังคุยแล้วเราก็น้อมรับนะเพียงแต่ว่าตอนนั้นเรายังไปไม่ได้แ
ครับ
ค่ะ
ต่ว่าวันนี้นะตอนนี้เรา อิสระแล้วเราทำเรื่อง
เออ
เขาเรียกว่าอะไรคะภาระหน้าที่เราในสัญญาช่องเก่าหมดแล้ว
เออ
ตอนนี้เราก็ทำได้ตามอิสระเราก็สบายใจด้วย
ปีตั้งแต่รับละครกี่เรื่องครับขวัญที่ติดเขาติดต่อมาอะไรเงี้ยเราตั้งแต่
ก็หลายเรื่องค่ะเราก็เขาเรียกว่าอะไรอะค่อยๆทยอย
อ๋อพยายดูบทบาทที่ชอบใช่ปะ
ใช่ค่ะแล้วเดี๋ยวมีข่าวดีเร็วๆนี้มีอีก
หรอ
เพราะอย่างตามข่าวบอกว่าเราจะกลับไปช่องเจ็ด
ค่ะ
ค่ะค่ะคือ
ค่ะ
ตกใจค่ะ
คือไม่ใช่คือ เขาเรียกอย่าทุกคนอย่าลืมว่าเราอยู่ในวงการมาตั้งแต่เด็ก ขวัญอยู่ที่ไหนที่ไหนก็คือบ้านขวัญหมดถูกไหมคะขวัญมาจากเด็กเกิดทุกช่องช่อง7ขวัญก็อยู่ช่อง3ขวัญก็อยู่เพราะฉะนั้นไม่ว่าขวัญจะไปที่ไหนทุกที่คือบ้านขวัญทั้งนั้นมันไม่มีคำว่าขวัญกลับไปเพราะว่าขวัญโตมาจากทั้งสองที่หรือทุกที่
อืมอืม
หนูไม่ใช่เด็กแบบเพิ่งเข้ามาแต่ว่า ในนั้นน่ะเขาสร้างเรามาเรากลับย้อนไปมันก็ไม่แปลก
ก็คือสามารถกลับไปร่วมงานกับช่องเจ็ดได้
ได้ค่ะ
เพราะอีกหนึ่งโปรเจกต์เขาก็บอกว่าเราจะอาจจะมีเซอร์ไพรส์ร่วมงานกับพี่ชอตอีก
ค่ะโอ้สะพายเยอะจังเลยเนอะเราแหละ
พี่ก็เซอร์ไพรส์
แก เซอร์ไพรส์เลยนะ
นี่จะเอา
<laughs> ตอบสิลูก
เซอร์ไพรส์เราเหมือนกัน
วันเดียวให้จบเลยใช่ไหม
เออ เออนานๆเจอที
ค่ะ
เออกับพี่ชอตคือมีได้ บอกว่าจะมีโปรเจกต์ร่วมกันด้วย
ต้องถามพี่ชอตเพราะว่าพี่ชอตเป็นผู้ใหญ่เราให้ผู้ใหญ่พูด
เออ
เราเป็นเด็กเราต้องเดินตาม
เออ
ครับ
อ่ะกับเรื่องโควิดที่
ที่ขอยืมเงินคุณแม่เพราะว่าพิษโควิดเราก็ได้รับผลกระทบเหมือนกัน
ใช่ก็ไม่มีตังค์อ่ะ
<laughs> ได้เงินแล้วไง
ก็เดี๋ยวค่อยคืนคุณแม่ค่ะก็อย่างที่ขวัญบอกไปว่าเราใช้ชีวิตมาเนี่ยเราก็ไม่ได้ตั้งรับเหมือนกันถูกไหมคะถึงแม้ว่าเราจะมีบริษัทแต่ว่ามันเป็น
อ๋อ
cash flow อะ แล้วก็พอวันหนึ่งที่รายรับหลักเราหายอย่างเงี้ยเราจะไปพึ่งใครไม่ได้ธนาคารดอกเบี้ยก็สูงถูกไหม
อ่า
สิ่งเดียวที่ปลอดภัยที่สุด
อืม
save เรามากที่สุดไม่ว่าขวัญหรือใครก็ตามก็คือคุณพ่อคุณแม่เรา
แต่พนักงานเรายังอยู่ครบใช่ปะ
คือตอนนั้นเราต้อง
แต่ <laughs> พนักงานเรายังอยู่ครบใช่ไหมอ่ะ
อยู่ค่ะอยู่ค่ะ
คือตอนนั้นมันหนักขนาดไหนสำหรับขวัญว่าก็เหมือนต้องอุ้มทุกอย่างไว้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ก็ ไม่ได้หนักเท่าคนอื่นๆหรอกค่ะขวัญเชื่อว่าคนอื่นที่หนักกว่าขวัญก็มีแต่ว่าตอนนั้นมันเป็นช่วงที่ขวัญ มีสติ
อืม
ย้อนกลับมาด้วยว่าคนที่รักเราที่สุดคือใครคนที่ให้คำปรึกษาที่ดีที่สุดเราคือใครคนที่อยู่กับเราตอนที่ไม่ได้มีผลประโยชน์คือใคร
ก็คือ
เศร้า
ตอนนี้ยิ้มออกยังครับเพราะว่าโค
<laughs>
ค่ะ
วิดมันเริ่มคลี่คลายแล้วแล้วก็แบบสถานการณ์มันเริ่มดีขึ้นแล้วงานเราก็มาแล้วด้วย
ก็ค่อยๆจะเก็บตังค์แม่ไปก่อนไปผ่อนบ้านก่อน
อืมอันนี้ยังผ่อนให้คุณแม่อยู่ไหมครับหรือว่าใช้คืนไปหมดเรียบร้อยแล้ว
เดี๋ยวค่อยใช้
หรือว่าไม่ต้องใช้เลยได้ไหม
อ๋อ
จ่ายภาษี
อ๋อ
อ๋อ
ถามเก่ง
อ๋อ โอเค
เอาก็นึกว่าแม่แบบว่าเออไม่เป็นไรไม่ให้ไม่ต้องคืนก็ได้ลูก
ไม่ก็ต้องใช้เพราะว่าคำพูดเนาะ
เออ
ทุกคนพูดก็ต้องมีสัจจะ
แต่ตอนนี้เราอุดรอยรั่วหมดแล้วใช่ไหมไม่มีอะไรมีปัญหาแล้วใช่ไหมกับเรื่องบริษัทอะไรเงี้ย
ค่ะ